สวัสดีครับ พบกับ โกสช็อคสตอรี่ เอาเรื่องผีขยี้ประเด็นกับ ห้า คำถาม สาม ประเด็น แล้ววันนี้เราจะมาขยี้ประเด็นเกี่ยวกับเรื่อง ใครคือผัวป้า โดยคุณเอวาได้เล่าไว้ในช่อง The Ghost Radio ใครยังไม่ได้ฟังเรื่องนี้ก็ค้นหาต้นฉบับจากแอปแดงตามชื่อเรื่องนี้ก่อนนะครับ แต่ถ้าชอบความกระชับก็ไปรับฟังกันได้เลย แต่ก่อนที่จะไปฟังคำถามกันเรามาลำดับเรื่องนี้กันก่อนดีกว่า โดยเรื่องนี้ครับคือเริ่มต้นจากที่คุณกวางกุ้งตาล และก็คุณเอวาผู้เล่านะครับ เดินทางไปปอยเปตประเทศกัมพูชากับไว้ แฟนของกวางที่ต้องไปเล่นดนตรี พวกเธอพักที่โรงแรมหรูแห่งหนึ่ง ซึ่งมีคาสิโน กวางและไว้พักฟรี ส่วนคนอื่นก็ได้รับส่วนลดไป เอวาไปที่ผับที่ไว้ทำงาน จนดื่มเมา อาร์ตี้รุ่นพี่ของไว้อาสาไปส่งเอวากลับโรงแรม แต่มอเตอร์ไซค์รับจ้างกลับคิดค่าโดยสารแพงเกินจริง เอวาสั่งอาหารที่โรงแรมและเมื่อพนักงานนำมาส่งก็ทำท่าตกใจ เอวาก็ไปเห็นผู้หญิงคนหนึ่งนั่งกินข้าวในห้องของเธอ เธอรู้สึกเหม็นเน่าและก็อาเจียน วันที่สองอาร์ตี้ดูแลเอวาเป็นพิเศษในคาสิโน เอวาได้ยินเสียงแล้วก็เห็นภาพหลอนของผู้หญิงคนหนึ่งที่บอกว่าอย่ามายุ่งกับผัวกู อาร์ตี้ไปส่งเอวาที่โรงแรมและพนักงานเสิร์ฟอาหารมาให้อาหารมาให้สามชุด เอวารู้สึกเหม็นเน่าและกลับขึ้นห้องไป เอวาได้ยินเสียงป้าตะโกนว่าอย่ามายุ่งผัวกู แล้วก็เห็นป้าพุ่งเข้ามา ป้านั้นรูปร่างน่ากลัวและไม่มีตาขาว เอวาถามว่าผัวป้าคืออาร์ตี้ใช่ไหม แต่ป้าไม่ตอบ วันที่สามเอวาเห็นสาวสวยคนหนึ่งให้ทิปและดูสนิทสนมกับอาร์ตี้มาก แต่จู่ๆสาวคนนั้นก็ล้มลงและก็มีเลือดออก เอวากลับจากโรงแรมแล้วก็ชวนอาร์ตี้ทานข้าว เอวาเล่าเรื่องที่เจอให้อาร์ตี้ฟัง แต่อาร์ตี้บอกว่าไม่เคยมีเมีย ตาลโทรมาบอกว่ากุ้งอะทำร้ายตัวเอง แล้วก็พูดว่าอย่ามายุ่งกับอาร์ตี้ คืนนั้นอาร์ตี้เริ่มโอบเอวเอวาและมีอะไรเปียกๆติดมือ เอวารู้สึกเหม็นเน่าและกลับโรงแรม เอวาเห็นว่าป้าคนนั้นนะยืนคอหักในโรงในห้อง แล้วก็พูดว่าช่วยด้วย อาร์ตี้พยายามจะลวนลามเธอในห้อง แต่เอวาก็หนีออกมาได้ เอวากลับไปที่ห้องก็เพราะว่าห้องอะเละเทะมาก เอวาเช็คเอาท์แล้วก็ได้ยินเสียงป้าบอกว่า มึงไปแล้วไม่ต้องมาอีกนะ ในภายหลังเอวาได้ข่าวว่าอาร์ตี้เสียชีวิตจากอุบัติเหตุ เอวตอนนี้ครับเอวาก็ยังสงสัยอยู่ว่าป้าคนนั้นคือใครและใครอ่ะคือผัวป้า ก็จบไปแล้วสำหรับการลำดับเรื่องราวให้ฟังก่อนนะครับ คราวนี้เรามา ฟังคำถามกันนะครับว่า เราจะตอบกันได้กี่ข้อกันเนาะจากทางทีมงานเราเราคัดมาให้ห้าเรื่องห้าคำถามนะครับ โดยคำถามแรกครับถามว่า อะไรที่ทำให้เอวารู้สึกไม่ปกติในห้องพักและในโรงแรมในคืนแรก ข้อหนึ่งข้อ A นั่นคือได้ยินเสียงฝีเท้าเดินในห้อง ข้อ B เห็นผู้หญิงคนหนึ่งนั่งกินข้าวในห้องและได้ยินเสียงแปลกๆข้อ C สั่งอาหารจากห้องแต่ดันมีคนแปลกมาเยี่ยม ครับคำตอบก็คือข้อ B ครับ คือเห็นผู้หญิงคนหนึ่งกินข้าวในห้องและได้ยินเสียงแปลกๆเอวาเห็นผู้หญิงคนหนึ่งกินข้าวซึ่งทำให้มันมีความรู้สึกไม่ผิดไม่ปกติเนาะในความอ่า ต่อไปคำถามที่สองนะครับ เอวาได้ยินเสียงและเห็นภาพหลอนของอะไรในคาสิโน ข้อ A เสียงป้าช่วยเรียกให้ช่วยข้อ B ภาพของผู้หญิงพูดว่าอย่ามายุ่งกับผัวกู ข้อ C เสียงของไว้เรียกชื่อเธอ ครับข้อนี้ครับคำตอบก็คือข้อ B ภาพของผู้หญิงพูดว่าอย่ามายุ่งผัวกูเอวาได้ยินเสียงและเห็นภาพหลอนของผู้หญิงที่ ขับหลอนออกมา ต่อไปคำถามข้อที่สี่นะครับ คำถามว่า เกิดอะไรขึ้นกับสาวสวยที่อาร์ตี้สนิทในคาสิโน ข้อ A เธอล้มลงแล้วก็มีเลือดออกจากมือ ข้อ B เธอหายตัวไป ข้อ C เธอถูกอาร์ตี้ทำร้าย คำตอบที่ถูกต้องก็คือข้อ A นะครับเธอล้มลงและก็มีเลือดออกจากมือ โดยสาวสวยคนนี้ครับ จู่ๆก็ล้มลงและมีเลือดออกจากมือ โดยไม่ทราบสาเหตุนะครับ ต่อไป คำถามสุดท้ายนะครับนั่นก็คือตอนจบของเรื่องอาร์ตี้เกิดอะไรขึ้น ข้อ A เขาได้รับการช่วยเหลือจากเอวา ข้อ B เขาเสียชีวิตจากอุบัติเหตุทางมอเตอร์ไซค์ข้อ C เขาถูกจับตัว ไปโดยตำรวจ คำตอบก็คือข้อ B นะครับ เขาเสียชีวิตจากอุบัติเหตุทางมอเตอร์ไซค์ ทีนี้ครับเราก็มา ก็ครบกันแล้วห้าข้อนะครับคำถามห้าข้อแล้วก็แต่ละคนได้คำได้กี่คะแนนกันนะครับได้กี่ข้อกันบ้างก็เม้นมาบอกกันนะครับ หลังจากนี้ครับเราจะมา ยกประเด็นหลักๆนะครับที่ได้จากเรื่องนี้ครับมาสามประเด็นด้วยกันนะครับ โดยประเด็นแรก พูดถึง การเผชิญหน้ากับสิ่งที่เหนือธรรมชาติ เอวาและเพื่อนๆนะครับได้พบเจอกับเหตุการณ์เหนือธรรมชาติในปอยเปตโดยเฉพาะเอวาที่ต้องเผชิญหน้ากับป้าซึ่งเป็นผีผู้หญิงที่หวงผัว ปรากฏการณ์เรื่องนี้รวมถึงการเห็นภาพหลอนการได้ยินเสียงข่มขู่และก็การสัมผัสกลิ่นเหม็นเน่านะครับ คราวนี้เรามาดูประเด็นที่สองกันนะนั่นก็คือเรื่องของความสัมพันธ์ที่ซับซ้อนและก็ความไม่ชัดเจน ความสัมพันธ์ระหว่างตัวละครมันมีความซับซ้อนโดยเฉพาะความเกี่ยวข้องของอาร์ตี้กับผู้หญิงหลายคนทั้งเอวาสาวสวยที่ผับและก็ป้าความไม่ชัดเจนเกี่ยวกับตัวตนของป้าและความสัมพันธ์ของเธอกับอาร์ตี้มันเป็นประเด็นหลักที่ทำให้เรื่องราวนี้มันไม่เคลียร์ อาร์ตี้เองก็มีท่าทีที่น่าสงสัยและในที่สุดก็เสียชีวิตอย่างมีเงื่อนงำ ต่อไปมาดูประเด็นสุดท้ายนะครับประเด็นสุดท้ายก็คือเรื่องของบรรยากาศที่น่าสะพรึงกลัวและก็ความรุนแรง เรื่องราวสร้างบรรยากาศที่น่าสะพรึงกลัวด้วยเหตุการณ์เหนือธรรมชาติและความรุนแรงที่เกิดขึ้นตั้งแต่เหตุการณ์ที่สาวสวยล้มลงและก็มีเลือดออก การทำร้ายตัวเองของกุ้งไปจนถึงการพยายามลวนลามเอวาโดยอาร์ตี้แสดงให้เห็นถึงความรุนแรงที่แฝงอยู่ในเรื่องนอกจากนี้สภาพห้องที่เละเทะและการเสียชีวิตของอาร์ตี้ยิ่งเพิ่มความน่าสะพรึงกลัวให้กับเรื่องราว ก็จบไปแล้วครับสำหรับเรื่องเล่าในวันนี้ใครตอบได้กี่ข้อกันบ้างหรืออยากจะแนะนำเรื่องไหนก็คอมเมนต์มานะครับทีมงานเราจะพยายามรวบรวมข้อมูลมาให้สำหรับวันนี้ขอขอบคุณที่รับฟังและเจอกันในคลิปหน้าครับคลิปนี้ขอสวัสดีครับ